สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาสนาชูวงศ์รหัสนักศึกษา 64115246128 สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาทำคลิป ที่อาจารย์ให้มานะคะ คือให้ คิดทักษะสอนเด็กนะคะ โดยมี 3 ท่านะคะ ท่าที่ 1 ก็จะ เดาะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ ท่าที่2นะคะ ก็จะเดาะด้วยหัวเข่านะคะ ท่าที่3ก็จะเดาะ ด้วยหลังเท้านะคะ ค่ะ ก่อนเราจะไป เดาะนะคะ เราก็ควรที่จะยืดก่อนนะคะ เพื่อลด การยืดนะคะ ก็จะเพื่อลดอาการบาดเจ็บในการเล่นนะคะ แล้วก็ได้วอร์มอัพร่างกายให้กล้ามเนื้อกระฉับกระฉายนะคะ ค่ะ เราก็จะยืดแบบรวบรัดเลยนะคะ เราจะยืดเกี่ยวกับขานะคะ เพราะว่าขาใช้ ส่วนมากใช้ ส่วนล่างนะคะ เตะนะคะ สำหรับ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ควรที่จะสร้างความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อก่อนนะคะ แล้วก็จับลูกตะกร้อมานะคะ ท่าแรกก็จะเป็นทักษะเกี่ยวกับการเดาะตะกร้อด้วย เท้าด้านในนะคะ การเดาะตะกร้อด้วยเท้าด้านในนะคะ ก็จะใช้ ข้างล่างตุ้มม่องลงมานะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านี้นะคะก็จะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ สำหรับท่านี้ก็จะเป็นท่า เตะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะคะ ก็จะสำคัญในการเสิร์ฟและการรับลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะค่ะ ให้นักเรียนสร้างความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อโดยการเอาลูกตะกร้อนะคะ แปะไว้ตรง นี้นะคะ ด้านล่างตุ่มมองลงมานะคะ เกร็งข้อเท้านะคะ ทำซ้ายแล้วก็ขวานะคะทำทั้งสองข้างเลยนะคะ พอรู้จุดแล้วนะคะ เราก็จะ ไปฝึกขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับนักเรียนบางคนนะคะ ก็จะเคยฝึกหรือเคยเตะมาแล้วนะคะ ถ้ารู้จุดสัมผัสแล้วนะคะ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หากมือใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยทำนะคะ ก็ควรที่จะเอาเชือกมัดนะคะ แล้วก็เตะนะคะ เหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเตะนะคะ การเตะก็คือ ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เตะตะกร้อขึ้นมานะคะ เกร็งข้อเท้าด้วยนะคะ ย่อเข่าแล้วก็เกร็งข้อเท้านะคะ ก็เดาะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เดาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเดาะแล้วก็เดาะขึ้นแล้วก็จับนะคะ เดาะหนึ่งครั้งแล้วก็จับนะคะ อย่างนี้นะคะ หากเดาะได้หนึ่งครั้งแล้วนะคะ ก็ควรเดาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่าที่2นะคะ ก็จะเป็นการเดาะตะกร้อนะคะด้วยเข่านะคะ การเดาะตะกร้อด้วยเข่านะคะ ไม่ใช่เราจะใช้เข่าตรงนี้นะคะ ก็คือใช้เนื้อเข่าขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณตรงนี้นะคะ การท่าทางที่เดาะตะกร้อนะคะ เราก็ใช้ ขาขวานะคะ นี่ ให้มันระนาบกับพื้นนะคะ ใช้แขนเป็นตัวพยุงนะคะ ก็จะประมาณท่าก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ เราจะมา สร้างความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อก่อนนะคะ ก็คือ ให้รู้จุดสัมผัสนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้แขนเป็นตัว แบบบังคับนะคะ ให้ร่างให้ท่าอยู่อะไรสมดุลนะคะ ส่วนขานี้นะคะ ย่อลงเล็กน้อยนะคะค่ะ เราก็จะมาเดาะ เริ่มเดาะกันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หากสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยังเดาะไม่เป็นนะคะ แล้วก็ไม่เคยเดาะเลยนะคะ ให้นำเชือกมาผูกนะคะ แล้วก็ใช้เชือกผูกนะคะ แล้วก็เดาะได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ส่วนใครที่ พอทำได้นะคะ สร้างความคุ้นเคยกับลูกตะกร้อแล้วนะคะ ก็จะมาเดาะกันเลยนะคะ เดาะตั้งแต่ง่ายไปหายากนะคะ เดาะหนึ่งครั้งก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดาะหนึ่งครั้งแล้วก็จับนะคะ หากใครชำนาญแล้วนะคะ ก็เดาะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นการ เตะหรือเดาะตะกร้อด้วยหลังเท้านะคะก็จะมาสอนวิธีการนะคะ การเดาะนะคะก็จะเดาะ ตรงที่จุดสัมผัสก็จะเป็น ตอนนี้ครูใส่รองเท้าผ้าใบนะคะจุดสัมผัสก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะตรงเชือกนี้เลยนะคะ จุดสัมผัสมันจะน้อยกว่าข้างเท้าด้านในนะคะก็จะตรงประมาณตรงนี้นะคะ ในขั้นตอนการเดาะนะคะ เราจะใช้ข้างที่ถนัดนะคะหรือข้างที่จะใช้เตะตะกร้อนะคะในการเดาะเนาะ ย่อขานี้ลงเล็กน้อยนะคะครูจะเตะเป็นข้างขวานะคะ แล้วก็จะงอขึ้นประมาณ 45 องศานะคะขานี้เหยียดตึงนะคะขาที่ใช้เตะเหยียดตึงนะคะขานี้ย่อลงเล็กน้อยก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไปเดาะกันเลยนะคะ การเหยียดเข้ามาอย่างนี้นะคะทำให้ลูกตะกร้อเข้ามาหาตัวเรานะคะเราโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะแล้วก็ใช้เท้าเดาะได้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะก็สามารถใช้เชือกได้นะคะเชือกผูกลูกตะกร้อแล้วก็เดาะก่อนได้นะคะ หลังจากที่เดาะเป็นแล้วนะคะใช้จุดสัมผัสเป็นแล้วนะคะก็ ใช้เท้าเตะนะคะ1ลูกแล้วก็ค่อยจับนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เชือกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หากใครเดาะได้นะคะก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเฉียงเท้าเล็กน้อยนะคะ จาก1เป็น2จาก2เป็น3นะคะ ท่านี้มันจะยากกว่าทุกท่านะคะแต่ครูเชื่อนะคะว่านักเรียนทำได้นะคะลองไปฝึกกันดูนะคะค่ะหากนักเรียนชำนาญแล้วนะคะก็จะเล่นแบบต่อเนื่องได้เลยนะคะก็สามารถเล่นแบบต่อเนื่องได้นะคะก็คือให้นักเรียนเล่นแบบต่อเนื่องได้นะคะให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ เดาะด้วย ข้างเท้าด้านในแล้วก็เดาะด้วยเข่าแล้วก็เดาะด้วยหลังเท้านะคะให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียน เล่นต่อเนื่องได้เลยนะคะจนกว่า ลูกตะกร้อจะ ตบเองนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะมาสอบกับครูนะคะ สำหรับใครนะคะที่เดาะได้เกิน 10 ลูกนะคะ ก็จะได้คะแนนเต็ม 10 นะคะ ใครที่ได้น้อยกว่า9 ลงมาน้อยกว่า 9 ลงมานะคะ ครูก็จะหักคะแนนตามนั้นเลยนะคะ สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆฝึกนะคะ ครูมีเวลาอีก1อาทิตย์ให้นักเรียนมาสอบกับครูนะคะ ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งกับครูนะคะ